คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ชอบสิ่งต่างๆหลากหลายหากได้มีเจตนาทำร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
ไปมาแล้วนี่นี่อ่ะพี่เซี่ยงไฮ้นี่ ไม่ใช่พี่เซี่ยงไฮ้ไม่ใช่ตัวต้นเหตุอะไรล่ะ นี่ เราไม่ซ้ำเครื่องใคร อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรคะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไปร้องได้ด้วยอ่ะน้องไปอยู่ด้วยกันไหม อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ สักพักเขาห้ามไปเล่นผีแล้วเจอตัวเรา อ๋อเน็ตผมไม่ดีขอโทษค่ะผมไปว่าเกมเน็ตผมไม่ดี เพื่อนปั่นจนจะเสร็จแล้วอ่ะ เราที่ยังเดิน ปึ๊บ ไม่รู้นะว่ามีผีจริงหรือผีบอท นิ่งไว้ก่อน เสียงอะไรร้องอะทานุกิอ๋อ ไปค่ะเดินสำรวจไปก่อน นี่เจอเครื่องค่ะ ยางก้าว ยางด้วยความมุ่งมั่น เรียบร้อยค่ะเครื่องนี้เป็นของเรา ดูเลยค่ะ เรียบร้อย น่าจะเจอบอทเดียวค่ะว่าดูนิ่งๆกัน นิ่งๆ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  อ๋อ แล้วจะเป็นที่ของผมไปเซี่ยงไฮ้ ของผมก็ ว่าของผมเสียงยังทะเบียนดีอยู่ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อนน่ากับไป เอ้ยผีจริงค่ะผีจริงค่ะทุกคน มา ผมรอเวลานี้มานานละที่ผมได้เฉิดฉาย ปั่นคนเดียวค่ะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใคร เพราะผมจะทำให้ได้โอเคเพื่อนไปช่วยแล้วค่ะ เราปั่นเลยนะเราหน้าที่ปั่นเลย อ้าว รีโล โลโล ปั่นเลยค่ะไม่มีเสียงหัวใจปั่นเลย เฮ้ยไม่ตีนอนอ่ะไม่แกวนเนาะ เพื่อนเราไปช่วยก็เจ็บ ไม่เป็นไรค่ะ ผมคือตัวพลิกเกม ช่วยบอกได้ไหมเราเจอใครอ่ะผีตัวไหนเนี่ย ไม่ต้องมาแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะอย่ามาเคลมค่ะ ไปผมไปช่วย อ๋อเขาเดินกันได้ละ เสียงอะไร นี่ผม ถือว่าอันตรายนะคะเนี่ยวิ่งขอบแมปแบบนี้ แต่ผมกลัวที่ไหนได้เครื่องค่ะ เครื่องใหม่สดแบบนี้ได้ไหมของผม เรียบร้อย ผมเริ่มกระตุกแล้วเสียงผมนะครับกระตุกเลย เขาพุ่มเลยค่ะเขาพุ่มเลยค่ะ เขาพุ่มเลยค่ะ เรียบร้อย ไปดีค่ะเราต้องไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน ปีนอนปะ ปีนอนจริงด้วยเราเจอใครอะ เจอใครอะ ทำไมผีอยู่ไหนอะไม่มีแต่เสียง โอ้ผีอยู่นู่น เอ๊ะหวามาหวามา เวนแล้ว เชียแล้ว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  เฮ้ยวาร์ปมา วาร์ปมา วาร์ปมา ออกเลยค่ะออกเลย ออกเลย ออกเลยค่ะแล้วอย่ามองกลับไปค่ะ วาร์ปมาอีกแน่ๆ โอ้ย ทำไปช่วยเพื่อนค่ะ เป็นไงพี่เซียนไฮพอได้มะ เออ เออหมุนผิดหมุนผิดโอ้ยไปแล้วไปแล้ว ปั่นเรียกแขก ไปค่ะกลับไปช่วยเพื่อนต่อ ขอโทษค่ะมันตึงจริงๆมันตึงจริงๆมันตึงค่ะมันตึง เอาให้เต็มร้อยเลยค่ะพี่ ผมเป็นหมอค่ะ ผมเป็นรอรี่ผีรักษาค่ะ เพื่อนล้มอีกแล้ว ฉันจะไปช่วยเธอเอง ฮึบ กรีดเก่งเหลือเกินผีตัวนี้ เพื่อนเราอยู่ไหนอะ ฮัลโหล เอ้า เพื่อนอยู่ข้างหลังเหรอ ไปค่ะ เฮ้ยเอ้ยอุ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 ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวใครลงใครไปนะคะ ปีไปแล้วเพื่อนช่วยกันได้นะไปแล้วค่ะ โอ้ยนั่งดีๆแล้วค่ะ โอ้ เป็นไงคะพี่เซี่ยงไฮ้ผมพอได้มา skill การเล่น Dead by หมดแล้วโอ้ย <laughs> ยังได้อยู่พี่เซี่ยงไฮ้ไปแล้วไปเลย อย่าเรียกผมว่าโลกเลยเดี๋ยวเรียกว่าแลดูเลยค่ะโลกเลยค่ะโลก100%เลยค่ะ ไปปั่นในบ้านดีกว่า ได้เสียงใครร้อง เสียงใครร้องใครปั่นอยู่แถวนี้ร้องด้วย อยู่ไหนอะ ช่วยไหม อ่ะ มาสิ เป็นไง อยู่กับฉันก่อนอย่าเพิ่งหลับ ปืน อย่าเพิ่งหลับ เพื่อนบอกกูไม่ได้เป็นอะไร กูไม่ได้เป็นอะไร <laughs> กูไม่ได้โดนยิง มาหาล่อเครื่องนี้เลยค่ะ เอาให้จบไปเลยค่ะ เป็นไงพี่ซึ่งผีตีผมไม่โดนน่ะ ตึงขนาดไหนอ่ะเอาเดินเข้ามาไม่ได้คนอ้วน ไปละจ้า ไปเอกข้างล่างมีอะไร ไม่เข้าทำเสือก็จะไม่ได้ลูกเสือดิจ้า อ้าวเปิดไปแล้วเหรอ เวรกรรม กล่องเปล่า ชิบล้อแล้ว ชิบหลอดโอ้มีเสียงด้วย มีเสียงด้วยมีเสียงซะด้วย ไปแล้วปล่อยไปเดี๋ยวทำไมมีเสียงหัวใจล่ะ อ๋อมันค้างไม่มีเลยค่ะ โอ้โหถ้ามันมีปุ่มกดนอนเนี่ยผมจะนอนในนี้นะ เป็นไง เป็นไงเขาเรียกว่า เหยียบจมูกเสือค่ะ มาเล่นถึงในบ้านเขาเลยเป็นไง ผมของจริง นี่คือปั่นแล้วนี่ นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงไปวิ่งดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนจะด่าแม่ซะก่อนไปค่ะ ผมยังไม่โดนตีนะพี่เซี่ยงไฮ้เป็นไงผมเก่งไหม ไปแล้วเหรอโอเคบ๊ายบายค่ะ ขอบพระคุณค่ะว่างๆแวะเยี่ยมเยียนกันมาใหม่ ผมยังอยู่ที่เดิมเสมอค่ะที่เซี่ยงไฮ้มองมาก็จะเจอผม บางทีคนที่เขาไม่กินเหล้ากินเบียร์ อาจจะไม่ได้คนดีแต่เขาแค่ไม่มีตังค์ อะไรเนี่ยร้องเก่ง เอ้ยขึ้นแถวเนี้ยค่ะผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหน เหมือนเนี่ยในวีเจละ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  อยากเจอทานุกิจังทานุกิต้นเกมน่ารัก โอ้โหใหม่สดอีกแล้วค่ะ เรียบร้อย ใหม่ๆสดๆแบบนี้ ถ้าผมปั่นแล้วเครื่องมันระเบิดนี่คงตลกแน่ดูเลย แต่เย็นๆสาวอย่าตื่นเต้นไม่มีเสียงหัวใจ นิ่งๆค่ะนิ่งๆ นิ่งๆ นิ่งๆกระตุกหน่อยๆค่ะ เราต้องเคลียร์ไว้ก่อนแล้วกระตุกเฮ้ยอะไรเนี่ย ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไอหมอนี่ชอบตีล้มมันไม่ชอบแขวน เขายังไม่แขวนเราเลยใช่ไหมเขาตีล้มอย่างเดียวเลยนี่แขวนละแขวนละแขวนละ แขวนละ เขาจะเห็นเราไหม อุ้ยฟ้าซ้ำด้วย อุ้ยเฝ้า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  โอ้โหโหดร้ายจัดเลยอ่ะเป็นภาพที่ไม่น่ารักเลยค่ะ เขาไม่ตีซ้ำกันนะ แขวนแล้วก็โอ้โห เคยเป็นเฟสแรก เอามาเพื่อนผมเอานะ ปั่นเลยเพื่อนโอ้ไม่มีใครปั่นไม่มีใครแช่เครื่องนี่เอา ผมจะเสี่ยงไหม เอาจริงนะผมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองอ่ะ โอ้ยไปแล้ว แล้วไม่ปั่นล่ะพี่ชาย พี่ชายไม่ปั่นกันละพี่โอ้ จิตใจทำได้อะไร อ๋อเครื่องโดนล็อกแน่เลยไม่ได้ปั่น อ้าวเนวี่ตามมาฮิวให้ ปะโถเอ้ยเราคิวเขาชอบเรา ที่แท้เขาหลงทาง ขอปั่นก่อนแล้วกันนะพี่นะไม่มีใครจุ่มเครื่องเลยผมจุ่มให้ก่อนแล้วกัน โอเค เฮ้ยผมต้องไปอ่ะ อู้เจ็บหนักเลย อุ้ยอันนี้มันแสบแสบเหลือเกิน นี่ค่ะผมมีบอลโล่ให้เพื่อน โคตรแอคอะโคตรอันตรายเลย อ้าวพี่ไม่ปั่นเหรอคะ รออะไรรอผมเหรอ ได้ค่ะปั่นด้วยกันนะคะ ค่อยๆปั่นนะคะเหมือนซ้อมค่ะปั่นตอนซ้อมอะค่ะ นี่คือของจริงละแต่เราใช้เหมือนตอนซ้อมค่ะ เราสบายสบาย ว้าย เพื่อนคงด่าเราอะ แม่พูดซะต้มยำเชีย ปั่นจริงก็เครื่องระเบิด เพื่อน เพื่อนน่าจะกำหมัดอยู่ ผมออกเลยนะผมบอกผมออกเลยนะ อู้ไปไม่ต้องฮิวชัดไม่ต้องฮิวไม่ต้องคงไม่ต้องฮิวอะไรล่ะ อุ้ยอุ้ยไปแอบก่อนดีกว่าเผื่อผีมา อุ้ยเร็วๆผีเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เร็วๆเอาพี่ไม่อยู่สักหน่อยอ่ะพี่ไม่อยู่สักหน่อยอ่ะพี่ไม่อยู่สักหน่อยล่ะ ไม่อยู่สักหน่อยล่ะ เออขอบคุณค่ะ คนไทยแน่นอนค่ะมีน้ำใจแบบนี้ ลาค่ะเดี๋ยวอยู่กันลุมอยู่กันนี่แหละค่ะ โอ้ยพี่มาพอสิเจม มามามาไปฮิวไปฮิวสิ ฮิวเออ ลาแต้มลาแต้มทุกคนลาแต้ม ลาแต้มค่ะอ่ะ พอแล้วไปเถอะ ไปเถอะ ไปเถอะ พี่มันจบแล้วพี่พอเถอะ ผีเขาไม่เอาจริงไปเถอะพี่ ไปเถอะ พี่ไปเถอะ ไปเถอะ ว้าไปเกมใหม่กันดีกว่าค่ะทุกคนลุย เป็นไง พี่เซียนไฮไม่อยู่ดูผมหนีออกมาได้ ชนะ โถเอ๋ย เซียนไฮไม่อยู่ดูคอนเสิร์ตของผมเลย สนใจ ในวันที่ผมประสบความสำเร็จพี่เซียนไฮไม่อยู่ ได้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะไปได้แต้มเท่าไหร่อู้30,000นี่ดูคะแนนผมค่ะ นี่ค่ะคะแนนนี่ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ นี่เขาเรียก MVP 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 ค่ะ ไปค่ะได้